สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องขวัญใจเมืองสุรินทร์
จ้าก่อน จ้าก่อน
โอเค นี่นะคะวันนี้ขวัญใจก็ออกเดินทางนะคะ เดินกำลังกายมาจนถึงวัดป่าอาเจียงเลยนะนี่ก็คือทางเข้าวัดจ้า ขวัญใจลอดซุ้มมาแล้ว นี่จ้าปะแป้งหน้าขาว <laughs> ติดกิ๊บเปียผมมาเรียบร้อยค่ะ นี่วันนี้ขวัญใจเดินเข้าวัดก็มาในชุดไทยนะคะ ใส่ชุดไทยไปวัด แต่ว่า <laughs> ชุดมันดูเหมือนว่าจะเล็กลงนิดนึงนะขวัญใจ โอ้โห ชุดไทยจงกระเบนน่ารักน่ารักค่ะ ขวัญใจคะ ไปจ้า โอ้โห หน้าขาวมาแต่ไกลเลย วันนี้ขวัญใจเดินมาไกลมากเลยนะคะจากบ้านตาทิพย์มาบ้านหนองบัว เดินคนเดียว ระยะทาง2 กิโลค่ะ หัดเดินก็เดินไปเที่ยวสักไกลเลยนะขวัญนะ นี่หรือว่าจะไปแอบหาผู้บ่าวดีขวัญใจ ไปจ้า
เอ้ย
กระเป๋าวิเศษ มีผลไม้อร่อยให้ขวัญใจ โอ้โหเคาะทีเดียว <laughs> ฝุ่นตลบเลย ไปจ้า ไปจ้า ถึงแล้วค่ะ วัดป่าอาเจียง
ในงานสองโมง ในงานสองโมง มอตาสุดระบบ
นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่น้องขวัญใจมาวัดป่าโดยคนเดียวนะคะโดยไม่ได้มากับแม่ ครั้งแรกของขวัญใจเลยวันนี้ขวัญใจเก่งมากๆเลยค่ะ มาวัดคนเดียวได้แล้วไปโรงเรียนคนเดียวก็ได้แล้วนะคะ สามารถไปไหนด้วยคนเดียวด้วยตัวเองได้เก่งที่สุดเลย นี่ค่ะ เก่ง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 มากๆเลย เก่งฟุดๆไปเลย นี่จ้า ขวัญใจไหว้พระหรือยังคะ ไหว้พระขอพรก่อนจ้า เก่งเก่ง
จับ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  เล่าเนี่ยลง นั่งลงเลยนั่งลง
เก่ง โน่นนะช้างที่อยู่ในวัดนะส่งเสียงร้อง
นี่ครับ
จะเรียกขวัญใจ ให้ไปหานะ หลอกขวัญใจให้ไปหา นู่นมองเห็นไหมคะนี่ นี่นะคะนี่ช้างอยู่ตรงนี้นะคะ ขอพรไหว้พระก่อนค่ะ โอ้โหกุลสตรี
สูงสวย สวย สวยนะเสียง ก่อนจ้า
อื้อออกด้วย
จ้าสวย
ขวัญใจไหว้พระค่ะ เก่งๆ <laughs> อื้อไว้ด้วยโอ้โห ใจเอ้ยแค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะ ปะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านตากลางแล้วนะคะอยู่ที่ศูนย์โคชศึกษาค่ะ ขวัญใจหัดเดินนะคะวันนี้อ้อมซะใหญ่เลย ไม่เคยเจอนะคะนักเรียนเยอะแล้วก็รถทัวร์เยอะขนาดนี้ด้วย ค่อยๆเดินบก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  ขวัญใจโบกมือเพื่อนๆนะรุ่นเดียวกันกับน้องขวัญใจที่มาเที่ยวนะคะดูการแสดงของน้องช้างในวันนี้ค่ะ <laughs> กระโปรงเอียงแล้วนะคะ
เรียนด้านในได้เลยนะครับ
โอ้วันนี้มีนักเรียนนะคะมาทัศนศึกษาเยอะเลยนะมาดูการแสดงของน้องช้างวันนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ โดย
เพียบเลยจ้า
นายสิริศักดิ์ร่วมพัฒนารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ ขอขอบคุณนะครับ รวมกับทางเจ้าหน้าที่ศูนย์คชศึกษาให้บริการแก่ทุกท่านเป็นประจำทุกวันตั้งแต่ 8:30 น.ไปจนถึงเวลา
เจอน้องช้างที่จะไปร่วมแสดงด้วย อ่ะบ๊ายบาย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 
16:30
ไอ
ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ10 นาทีก็จะถึง 10 นาฬิกาขอให้
ไปจ้า
ท่านที่ประสงค์จะเข้าชมการแสดงช้างเข้าสู่สนามแสดงช้างได้แล้วครับ
ชุดเอียงตลอดเลยขวัญเอ้ย
ในระหว่าง